ฮัลโหล
เรากำลังจะไปเที่ยว
ตอนนี้อยู่สนามบินสุวรรณภูมิเรากำลังจะไปที่ เราออสโล
ออสโล Norway
นะฮะ เช็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้อุปกรณ์เตรียมพร้อมไปเที่ยวได้ เจอกัน
ตกหรอกก่อนพ่อเดินมาอีก
คุณแม่พูดสแกนนิ้วไม่เคยผ่านเดี๋ยวนี้ไม่ต้องสแกนนิ้วแล้วสแกนหน้าแทน
แล้วแม่ก็ไปถามเขาใช่ไหมว่าสแกนไม่ผ่านนะคะไปเข้าตรงไม่ต้องค่ะสแกนหน้าอย่าง
สบายไหมฮะ
ฝากไว้ก่อน
เดียว
เผื่อเขาจะมา
แล้วก็มา Miracle Lounge กัน มีคนละหนึ่งบัตรเข้าได้พอดี ก็เราสามัญประจำบ้าน Miracle ทุกรอบ อาหารวันนี้มีข้าวมันไก่ น่ากินมาก หิวกำลังหิวหิวเลย แล้วก็มีอาหารอีกเยอะเลย คืออะไรอ่ะ มีข้าวสวย ไก่ผัดเห็ดเม็ดมะม่วง แล้วก็ บรอกโคลีซุป แล้วก็ไอติมใช่ไหม อาหารใน Miracle Lounge วันนี้เป็น ข้าวมันไก่ แล้วก็ไก่ผัดเม็ดมะม่วง บรอกโคลี และจริงๆมีแกงเขียวหวานด้วย เป็นไงบ้างครับ อาหารอร่อยไหมครับ คุณพ่อกำลังจะกินน้ำชา
น้ำชามีฟอง ที่ว่ามีฟอง
แต่อาหารดีอยู่เนาะ ถูกปากคนไทยมาก ได้ของใหม่อีกแล้ว
อะไรอะรางวัล
ห้ามดื้อเป็นเวลาสองปี
อ่ะสองปีเอาใหม่
วิดีโอนี้เป็น เป็นคำมั่นสัญญาว่าห้ามดื้อเป็นเวลาสองปี
ตลก
เออ
พี่
นอกจากแมวเดินหนีแล้วเครื่องดูดฝุ่นยังเดินหนีด้วย <laughs> ฮัลโหล แล้วเราก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่ Lounge ของ King Power
อันนี้เป็นเราอาหารว่างแล้วกัน
ซึ่งดูอาหารไม่ได้ไฮโซเหมือนที่ Miracle Lounge วันนี้เรามากินซีซ่าสลัดกัน ซึ่งอาหารนี้จะสั่งได้แค่หนึ่งคนต่อหนึ่งอัน แล้วเขาก็จะให้ ไอ้ที่รับเหมือนแบบรับอาหารฟาสต์ฟู้ดมาให้ แล้วก็ต้องสั่งตามนั้น สรุปวันนี้ก็คือกินข้าวมันไก่ ข้าวแกงเขียวหวาน
ข้าวแกงเขียวหวานแล้วก็ข้าวต้มไก่
แล้วก็ข้าวต้มเพิ่มอีก แล้วก็เดี๋ยวขึ้นเครื่องบินไปก็กินอีกขนมจีบ
ขนมจีบ
แล้วก็ป๊อปคอร์น
ขนมปัง
ถึง gate C แล้ว กำลังจะได้
กำลังจะบินแล้ว คือตอนนี้อาหารที่กินไปทั้งสองเราเนี่ยยังไม่ย่อยเลย
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะเสิร์ฟตอนลงเครื่อง
จุกมาก แต่ว่าวันนี้เราจะกินแล้วเราจะนอนเลย
ยังไม่ทันออกออกจากประเทศเลยก็อ้วนแล้วอะ
<laughs> แต่ว่าเราว่าอาหาร Norway ก็คงไม่ได้ทำให้เราอ้วนอ่ะ เราเรา
จริงเหรอคะเพราะว่ามีแต่
<laughs> เออ
fish
มีแต่ฟิส
fish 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 ที่แปลว่าปลา แต่ว่าถ้าปลาทอดก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
เออ ไม่ใช่ ไม่มีแต่ปลาดิบๆ
Fish and chips เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
สวัสดีผู้ประสบภัย
เดี๋ยวสู้กับตกไป ไป
อ๋ออืม
Hello flight delay กี่ชั่วโมงนะครับ
แค่เก้าชั่วโมง
แค่เก้าชั่วโมงแล้วเรากำลังจะ ต่อคิวเพื่อไปโรงแรมอยู่ โรงแรมในกรุงเทพ กลับบ้านก็ได้
รอบสอง
Hello
ฮัลโหล
เรากลับมาที่ gate อีกครั้งภายในเวลา เก้า ชั่วโมง เพราะว่า นู่น
อ่านเห็นไหมอ่ะ
boarding time ศูนย์จุดศูนย์ห้า ได้ไปจริงๆ เก้าโมง
อืม
หวังว่ารอบนี้จะได้ไปจริง โรงแรมเมื่อคืนเป็นไงบ้างครับ
ดีมากเลยครับ สะอาดดีนะ
อ๋อ ได้กินข้าวเช้ามาด้วย แล้วในที่สุด
ได้ขึ้น
ก็ได้ขึ้นเครื่องบินแล้ว เราควรจะขึ้นตอนเที่ยงคืนห้านาที ตอนนี้เก้าโมง ครึ่ง
ยังไม่ครึ่งยังไม่
แดดแรงมาก
ยังไม่ถึงเก้าโมง
ไม่ถึงเก้าโมงเหรอ
เก้าโมงเช้า
เก้าโมงเช้า นานมาก ดูประโยชน์ของน้องสิ
น้องคนนี้เขาก็พอจะมีประโยชน์อยู่บ้าง ก็จะเสียบน้องเขาตรงนี้ใช่ไหม
แต่ว่าเสียบไม่ได้อยู่ดี
เอา <laughs> อย่างนี้
ตอนนี้ก็ยังอยู่บนเครื่องบินอยู่เลย ก็คือเป็นการเดินทาง
บิ
สิบสอง ชั่วโมง
ตอนนี้น่าจะบินมาได้สักประมาณแปดแล้วมั้งแปดเก้าชั่วโมง
เออใช่ ก็เลยน่าจะสี่ชั่วโมงแล้วเขากำลังจะเสิร์ฟอาหาร แล้วก็หลับสบาย
คือเครื่องไม่ค่อยคนไม่ค่อยเยอะพอคนไม่ค่อยเยอะก็มีที่ว่างเยอะก็เลยนอน นอนสบายเลยนอนตัวยาว
เออ นอนเหยียดขาได้ โอเค เดี๋ยวลองดูอาหารกัน มาแล้ว เดี๋ยวลองเปิดซิ
อันนี้เป็น
กุ้งครีมซอส
ไวน์ซอสและเห็ดกับมันบดนี่แน่
อุ้ยน่ากินอยู่นะเนี่ย ข้าวซอยไก่ฟ้าห้าม Street to the Sky น่ากิน
ว้าวน่ากินอยู่นะ
เออ offer มาสองเราก็เลยกินสองเลยไวน์ขาวไวน์แดง <laughs> ใช่ไหม
อร่อย
อืมอืมแซนด์วิชไก่ ผ่านศุลกากรมาแล้วเหลือป้าป้ากับมาม่า
ในที่สุดก็ถึง Norway สักที
เออเขาน่ารักเนาะคนนี้
อะไรนะอืม
เออเขาน่ารักมากเลยอ่ะ
เขาถามว่า is you <laughs> รูปพอดีพาสปอร์ตพี่ไออาจจะดูไม่ค่อยเหมือนพี่ไอเออ
เออ มันเป็นมุกเดียว มุกเดียวกับทุกคน โอเค
เราก็ผ่าน
มา
เอส เอ เอส มาแล้วเราต้องซื้อตั๋วใหม่
ใช่เราได้ตั๋วใหม่มาสิบสองใบซึ่งโชคดีมากแต่เราจะบินไปถึงตอนสามทุ่ม
ใช่ตอนคือมันเปลี่ยนจากเดิมนิดนึงตรงที่ว่าปกติเราจะบินตรงไปลง เล็กเนสไม่ใช่
ใช่เลกเนส
ใช่เล็กเนสเลย แต่ทีเนี้ยมันไม่มีเราพลาดตั๋วนั้นไปเพราะว่าเครื่องบิน delay จากการบินไทย คราวนี้เราก็เลยต้องมาซื้อตั๋วใหม่ไปลง Bodo เสร็จแล้วเราก็ต้องนั่งเรือเฟอร์รี่ต่อไป น่าจะถึงเราตีสี่คืนนี้
เรานั่งเรือเฟอร์รี่ตอนตีหนึ่งแล้วก็ถึงตอนตีสี่
อืม
ก็เป็นการเดินทางที่ยาวนานตั้งแต่หกโมงเย็นเมื่อวานของเมืองไทยใช่ปะ
เออใช่ สู้ๆ
<laughs>
สั่งการบินไทย
อืมง่วงไหม
ง่วง
ง่วงอะไรนอนบนเครื่องบินไปเป็นสิบชั่วโมง <laughs> หิวไหม
นั่งตรงไหน
ไม่เพราะอิ่มกินอย่างเยอะ
อิ่มกินเยอะไม่เยอะหรอกกินได้อีก
แต่ไม่อยากกินอะไรลูกใส่เสื้อนี้ฟู
นี่เราถึงสนามบิน Bodo แล้วนี่เราตื่นมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยตอนนี้ที่เมืองไทยคือตีสอง
พ่อหลับตลอดเลยเมื่อกี้
คือเราเดินทางมาครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันเร็วมากมันไม่ไม่อยากเรือมัน
เป๋าอยู่ไหนนะ
ใช่
อัดโดน
ในที่สุดเราก็ได้ขึ้นมาบนเฟอร์รี่แล้วมาแล้วก็มากิน
มากินน่าจะเป็นโยเกิร์ต
โยเกิร์ตใช่ไหมโยเกิร์ต
แล้วก็มี
แล้วตอนนี้คือเวลากี่โมง
ตีหนึ่ง
เที่ยงคืนเออตีหนึ่งแล้ว <laughs> เราก็ยังไม่ถึงที่พักและเดินทางในเมืองไทยเกือบสี่สิบแปดชั่วโมงแล้ว ใช่และตอนนี้เราก็ยังอยู่บนเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากจาก Bodo ไปเมือง Lofoten จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นจะต้องนั่งเรือข้ามฟากนี้ก็ได้เพราะว่าจริงๆถ้าการบินไทยไม่ได้ delay เนาะแต่ก็ดีก็เป็นการเปิดประสบการณ์ตอนนี้เป็นเวลาตีสามสี่สิบสี่นาทีแต่พาชมเรือกันจริงๆเรือขึ้นฟรีงงมากว่าทำไมขึ้นฟรีแต่เขามีร้านอาหารขายของเต็มเลยเนาะแต่ให้ดูนี่นะครับก็จะมีเป็นพวกอาหารขนมนมเนยของจุกจิกทั้งหลายให้กินเสร็จแล้วนี่มีขนมนี่ถ้าเกิดสมมติว่ากินเสร็จถ้าเกิดซื้อแล้วก็คือมาติดตรงนี้แล้วก็แล้วก็ self service pay ตรงนี้ได้เลยเนาะแล้วก็บรรยากาศบนเรือไม่มีคนเพราะว่าเป็นเรือที่แบบอยู่กลางคืนมากๆแต่ข้างล่างก็คือเป็นแบบเฟอร์รี่ที่สามารถเอารถข้ามมาได้ด้วยอะไร
ในที่สุดเราก็มาถึงบ้านพัก นี่คือชั้นบนชั้นบนเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องตีนั่งอันนั้น
ชั้นบนสวยมากเลยนี่เรามาถึงตอนประมาณตีสี่เลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ตีห้าครึ่งแล้ว
ตีห้าครึ่งเออ
เดินทางอย่างยาวนาน
แล้วก็ไม่ง่วงเพราะนอนมาในเรือ
แล้วก็มีครัวด้วย
แม่อยากกินมาม่าเลย
มีเตาอบด้วย
เออแม่กินแม่กินมาม่า
นี่คืออะไรมีอุปกรณ์จานชามเรียบร้อยดี
นี่ถ้าเกิดตอนกลางวันน่าจะสวย
โอ้
ใช่แล้ว
อุ้ยนอนข้างบนนี้ก็ได้
กลางวันน่าจะสวยใช่และในห้องนอน เล็กๆ อยู่ด้านล่างของชั้นเนาะ ก็ดู cozy ดี แล้วตรงนี้ก็มีหน้าต่าง ที่น่าจะเปิดไปสวย ชั้นบนไปเมื่อกี้ที่ที่เป็นเอ่อ
อันนี้ของเราเหรอ
ห้องนั่งเล่น ห้องน้ำก็ดูดีมากเลย ก็มี
อ่ะปิดเปิดอันนี้
ฝักบัวอาบน้ำ
ฉันลองเปิดตรงนี้สิไม่ต้องเขียนไปเยอะเกะกะ
มาถึงก็กินมะขามก่อนเลย
กระตุ้นการขับถ่าย
มะขามจากเมืองไทยผ่าน custom มาได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs>